ดูความ ปุ้ยพรชัยฟีเวอร์นะครับของราชบุรีนะครับนี่เป็นแฟนตะกร้อภาคอีสานนะฮะ นี่ครับ มันเป็นอะไรที่น่าชื่นใจสำหรับวงการตะกร้อมากเลยนะครับ นี่ครับ พี่ปุ้ยมือเป็นระวิงครับ นี่ครับนี่ยังมีรอ ด้วยนะครับนี่เป็นแฟนคลับพี่ปุ้ยนะครับขอโบกมือนิดนึงโบกมือนิดนึง โบกมือนิดนึง นี่นะฮะยังไม่จบครับยังไม่จบครับ พี่เล่ครับพี่เล่เชิญพี่เล่ครับเชิญในสนามครับพี่เชิญในสนามดีกว่าครับ เรามาดูความ fever ของนักกีฬาตะกร้อสโมสรตะกร้อจังหวัดนี่แฟนคลับใครครับ
แฟนคลับ
ประเสริฐมึงครับประเสริฐ
พี่ปุ้ยค่ะ
ใครนะครับ
ของพึ่งครับ
และนี่นะครับ
พี่ปุ้ยค่ะ
โอเค นี่แฟนคลับของนันทวัฒน์นะฮะ ขวัญใจเด็กๆนะฮะ ดูครับ โอเค
โอ้ยนั่นเปาไม่มีเฮียมีเลยต้นคนเดียว
พี่ม่อนครับพี่ม่อนครับเชิญในสนามครับผม เชิญในสนามดีกว่าครับพี่ม่อนเชิญในสนามครับ เชิญในสนามครับจะได้ถ่ายทีเดียวครับ ไปกับพี่นนท์ครับไปกับพี่นนท์เอาโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย ไปกับพี่นนท์ครับ พี่ม่อนรบกวนในสนามครับพี่ม่อนรบกวนในสนามผมจะได้ถ่ายเชิญในสนามมา เชิญในสนามครับ มา นี่แฟนคลับ สุริยันเป๊ะชานี่ฮะถ่ายรูปกันอยู่นะครับนี่เป็น นิมิตหมายอันดีมาก ประเสริฐของพึ่งครับนี่ครับแฟนคลับประเสริฐของพึ่ง โอเค เดี๋ยวเชิญในกลางสนามดีกว่าครับผมจะได้ถ่ายเก็บไว้ด้วยโอเค เอาย่างพี่เล่เดี๋ยวเชิญกลางสนามนะครับไป นี่ไปกับพี่ม่อนครับแจกลายเซ็นกันโอเคไปกับใครครับ ไปกับใครเอ่ย
อ่า อะไรนะ
ไปกับใครนะครับ
แฟนคลับพี่
อันนี้พีรวุฒิหนองคายพี่ม่อน นี่พรชัยเขาแก้วครับ นี่ดูความ โอ้มือเป็นระวิงจริงๆครับ เดี๋ยวแจกลายเซ็นเสร็จถ่ายรูปรวมทั้งหมดเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
โอเคครับ
แฟนคลับใครครับน้องเป็นแฟนคลับของอะไรเอ่ย เป็นแฟนคลับใครเอ่ย พรชัยเขาแก้วติดตามพี่ปุ้ยมานานยัง ขอบคุณมากรบกวนติดตามสโมสรตะกร้อจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ แฟนคลับใครครับนี่แฟนคลับใครเอ่ย
แฟนคลับวันชัยครับ
วันชัยเขาแก้วเหรอครับติดตามพี่ปุ้ยมานานยัง
นานแล้วค่ะ
แฟนคลับพี่ปุ้ยหรือเปล่าเอ่ย
เกือบ10 ปีแล้วครับ
โอ้ยพี่ม่อนก็ดังไม่แพ้กันครับเอาแล้วครับช็อตถ่ายขนาดนี้ โอ้โห ไปดูกิจกรรมพี่ม่อนได้ในสโมสรตะกร้อจังหวัดราชบุรีนะครับ แฟนคลับพี่ม่อนหรือแฟนคลับใครครับเนี่ย
เป็นแฟนคลับค่ะ
แฟนคลับพี่ม่อนเหรอ
ค่ะ
โอเคแฟนคลับพี่โอเล่ครับ พี่โอเล่เชิญด้านในครับมาถ่ายรูปนี้มาถ่ายรูปนี้น้องมานี่มา
มาเลยมาเลย
โอเค เอาเลยครับถ่ายเลยครับพี่อัดวิดีโอครับ เอาโบกมือนิดนึงไปกับพี่โอเล่ โอ้ยชื่นใจครับชื่นใจมากน้องแฟนคลับใครเอ่ย โอ้สุดยอดครับพี่มัน เอาย่างพร้อมย่างนี่จากไหนเอ่ยวิทยาลัยเทคนิค101นะฮะแฟนคลับพี่ปุ้ยครับ โอ้พี่ตีแฟนคลับพี่ตีครับ โอ้ยคือออกแนวว่าพี่ตีไปบังคับน้องๆเข้ามาถ่ายครับ
อะไรไม่รู้พี่คน
เจ๊ไปกับใครเดี๋ยว ไปกับใครบอกก่อนไปกับใครคะ
หนูมาจากไปเลยถ่ายรูปกับพี่คนนี้ค่ะ
พี่นุ่นเหรอพี่นุ่นเหรอขอเชิญนิดนึง พี่นุ่นขอกลางสนามครับขอกลางสนามครับจะได้พี่จะได้ถ่ายง่ายๆเชิญกลางสนามครับ มา ถ่ายกับพี่นุ่นครับเอาไปกับพี่นุ่นเอาโบกมือนิดนึงไม่ต้องเขินครับ โอเคชิดนิดนึงชิดนิดนึงโอเค โอ้ยชื่นใจครับ สโมสรตะกร้อจังหวัดราชบุรีชื่นใจมากๆครับวันนี้มาสุรินทร์ครับได้รับการต้อนรับดีมาก น่ารักมากๆเลยนะครับกับน้องๆ จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคทีมนี้พร้อมยัง ค่ะ ได้ค่ะ ยังไม่สิ้นสุดนะฮะยังไม่สิ้นสุดครับ โอเคโอเค รายงานโดยตะกร้อเด็กแนวครับ ยังไม่สิ้นสุดครับนี่ครับแฟนคลับพี่แบทครับผมขอกันครบทีมมาผมว่าครับนี่ครับ รู้สึกยังไงครับพี่เอก
เยี่ยมมากน้องวันนี้
สุรินทร์
วันที่ 10ให้ทอง1 เส้น
นี่ครับสัญญาจากพี่เอกช้างบินนะ
หนึ่ง
2 กิโลครับโอ้
ไม่เป็นไร
นี่ฮะดูแฟนคลับนี่ครับยังไม่เลิกไม่ลาครับยังครับยังครับชิสนุพงศ์ครับหันหน้านิดนึงเอ้ โอ้มีความสุขครับมาสุรินทร์มีความสุขมากครับราชบุรีมีความสุขมากครับ ขอบคุณสุรินทร์ครับขอบคุณสุรินทร์ครับขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้ชายถอยออกมา11 คนแล้ว
นี่ฮะยังไม่เลิกฮะ เราดีใจครับกับการต้อนรับของจังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่ให้การต้อนรับ นักกีฬาของสโมสรตะกร้อจังหวัดราชบุรีนะครับเราดีใจจริงๆนะครับน้องๆพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ให้น้องกดไลค์สโมสร
บอกไปหมดแล้วครับบอกไปหมดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับประธานครับยิ้มนิดนึงครับ สุดยอดครับ
ดีใจมากครับดีใจมาก ดีใจครับดีใจ
ขอบคุณสุรินทร์ฮะขอบคุณนะครับนี่ครับนักกีฬาเราทุกคนดังกันทั่วหน้าครับ น้องนี่เป็นแฟนคลับใครครับ เอาละครับมีขอเบอร์ขอทองครับ
แนนนี่ด้วยแนนนี่ด้วยแนนนี่
สวยนะครับนี่ครับมีวิดีโอครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โอ้ยดังจริงๆครับพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยนี่ดังจริงๆฮะนี่ครับการต้อนรับจากสุรินทร์ครับ
บอกว่าก่อนกูว่าท่านได้ทายแล้วบอกก็ได้สูงเนี่ยสูงทายเด้อ
น่ารักมากๆครับนี่ครับดูครับ โทรศัพท์เล็กโทรศัพท์น้อยควักกันมาหมดครับ
ดูในสโมสรตะกร้อราชบุรีครับ
สโมสรตะกร้อจังหวัดราชบุรีครับ